เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมมงคล โดยอาตมาภาพพระบรรลือปาวโลและคณะ นะครับ สำหรับเทปนี้ก็ถือว่า เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับ บนพระมหาเจดีย์ชั้นที่ สิบสี่ นะครับ บริเวณด้านนอกด้านนอกนี้ก็จะบรรยากาศเย็นดีแล้วก็เย็นสบายด้วยแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมหรือว่าข่าวคราวประชาสัมพันธ์ของทางวัดธรรมมงคลแล้วก็สถาบันพลังจิตานุภาพของเรายังประกาศอยู่ประกาศรับสมัครนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วิสุทธิมรรคนะณสถาบันพลังจิตานุภาพของเราทั่วประเทศทุกสาขา นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง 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 สาม แปด เจ็ด นะครับสถาบันพลังจิตานุภาพสำนักงานใหญ่วัดธรรมมงคลกรุงเทพมหานครของเรา นะรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับอันนี้คือข่าวแรกส่วนข่าวต่อไปนะครับก็เป็นข่าวข่าว จัดงานหรือว่างานเฉลิมพระชนมพรรษามหาราชินีแล้วก็มหาราชาของเรานะครับจัดที่สยามพารากอนนะครับพารากอนฮอลล์วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สยามพารากอนชั้นที่ห้านะครับไปเยอะๆนะครับไปสวดมนต์ เพิ่มพลังจิตพลังใจแล้วก็ส่งกระแสจิต ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเรานะครับแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ สำหรับวันนี้อาตมาภาพก็ยังอยู่กับน้องเจเจอยู่เหมือนเดิมนะครับเจริญพรน้องเจเจ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
อ่า
ค่ะพระอาจารย์ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่คำถามนะครับเจก็มีเกร็ดความรู้สำหรับคนดูหนังกันบ้างนะครับ เออสำหรับคนที่คลั่งไคล้แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับคุณจะฟังนี้ไว้ว่ามีการใช้สัตว์ถึง สองร้อยห้าสิบ ตัวตลอดภาพยนตร์ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับและนี่ก็ยังไม่รวมแมลงนะครับซึ่งเป็นการที่ใช้สัตว์เยอะมากจริงๆนะครับ
อืมแฮร์รี่พอตเตอร์
ค่ะพระอาจารย์
มีกี่ภาค
มีเจ็ดภาคครับ
น้องเจเจดู
ครับ
หรือว่าอ่านเอา
ทั้งสองอย่างเลยครับพระอาจารย์
ทั้งสองอย่าง
ครับ
หมดตั้งเจ็ดภาคแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
ถามพระอาจารย์บ้างไหม
ครับ
ไม่ได้ดูสักภาคเลย <laughs> แล้วก็ไม่ได้อ่านสักเล่มเลยนะฮะก็มีอะไรก็เล่าพระอาจารย์ฟังบ้างก็ดีเนาะ
ครับ
ครับเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ
ครับพระอาจารย์
ครับมีอะไรถามพระอาจารย์ครับ
ก็มาสู่คำถามนะครับเจอยากจะถามว่าพลังจิตคืออะไรและพลังจิตมีประโยชน์ต่อร่างกายเราอย่างไรบ้างครับ
อืมพลังจิตเอาตามตัวเลยเนาะแปลตามตัวเลยท่านผู้ชมทั้งหลาย
ครับ
คำว่าพลังจิตเนี่ยก็คือพลังหรือว่ามาจากคำว่ากำลังกำลังกับพลังก็คือคำเดียวกัน นะครับส่วนจิตก็คือ จิตกับใจก็คำเดียวกัน ก็สรุปโดยภาพรวมก็คือกำลังแห่งใจหรือว่ากำลังแห่งจิตนั่นเองนี่คือความหมายนะครับ มีประโยชน์อย่างไร นะครับ สถาบันเนี่ยสถาบันที่ที่สอนเกี่ยวกับการเกี่ยวกับการทำสมาธิที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศเนี่ยนั่นก็คือสถาบันพลังจิตานุภาพ ก่อตั้งโดยพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินทโรเจ้าวาดวัดธรรมมงคล
ครับ
เป็นผู้ก่อตั้งนะครับแล้วก็ได้ใช้คำว่า สถาบันพลังจิตานุภาพขึ้นมา
ครับ
ก็เพื่อว่า มันเกิดขึ้นจากอะไรใช่ไหม
ครับ
ก็คือเกิดขึ้นจากการทำสมาธินี่แหละ ดังนั้นแล้ว พลังจิตตัวนี้เนี่ย นะครับพลังจิตตัวนี้ก็คือเกิดขึ้นจากการทำสมาธิ
ครับ
นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านยังกล่าวอีกว่าพลังจิตตัวนี้ทุกคนก็ต้องการอยู่แล้ว ต้องการอยากได้อยากมีอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าไม่รู้จักการทำนะก็คือส, สมาธิเนี่ย นะเป็นบ่อกเกิดของสติปัญญานี่คือประโยชน์ของพลังจิตที่ว่ามาเมื่อกี้นะเป็นบ่อกเกิดของสติปัญญา นั่นก็คือเป็นบ่อกเกิดของสติปัญญาทั้งหลาย
ครับ
นะฮะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ วิริยังนะครับหลวงพ่อวิริยังของเราท่านก็ยังกล่าวต่อไปอีกว่าการจะทำพลังจิตหรือว่าการจะทำสมาธิได้ โดยการสะสมพลังจิตเนี่ยอย่างต่อเนื่องก็คือทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ นะนี่คือคือพลังแห่งจิตเมื่อเราพลังมีพลังแห่งจิตเยอะๆแล้วหรือว่าพลังของสมาธิเยอะแล้วนี่ประโยชน์ของสมาธินี่ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านกล่าวไว้ว่า หนึ่งก็คือทำให้หลับสบายคลายกังวล
ครับ
พลังจิตตัวนี้แหละนะครับพลังจิตตัวนี้เนี่ยจะสามารถ มาช่วยระงับอารมณ์ของเราได้ในช่วงหนึ่งก็คือเวลาเรานอนเนี่ยถ้าเรานอนไม่หลับนี่ก็ขอให้นึกพุทโธเมื่อเรานึกพุทโธปั๊บพลังจิตตัวนี้ก็จะไปช่วยให้เรานี่จิตมีจิตใจรวมเป็นหนึ่งนะครับคำบริกรรมคำพุทโธนี่ ก็จะจิตก็จะเข้าสู่ภวังค์ก็จะทำให้เราหลับนะนี่คือทำให้เราหลับสบายคลายกังวลข้อที่สองก็คือทำให้ เรียกว่ามีมีสติปัญญาทำให้รอบคอบของการทำงานทำให้ระงับความร้ายกาจอะไรอย่างเงี้ย มีมีเยอะแยะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะทำให้สมองปัญญาดี นะครับทำให้จิตใจอ่อนโยน เยอะแยะมากมายนี่คือ ประโยชน์ของพลังจิตโดยคร่าวๆนะพระอาจารย์ไม่ไม่กล่าวหมดทั้งสิบสองข้อเพราะว่า
ครับ
ในหลักสูตรครูสมาธิเนี่ยใครที่เรียนหลักสูตรครูสมาธิก็จะรู้ดีว่า ประโยชน์ของสมาธินี่มีอะไรบ้าง
ครับ
ดังนั้นแล้วนี่คือโดยภาพรวมคำว่าพลังจิตถ้าจะพูดเนี่ยนะคำว่าพลังจิตเนี่ยมันกว้างมาก
ครับ
พูดได้ทั้งวันนะพูดได้ทั้งวันแต่ว่า
อืม
คือบอกตรงๆกันนะครับว่าคำว่าพลังจิตตัวนี้ไม่ใช่ว่าเอาพลังจิตนี่ไป ไป ไปหักช้อน
อืม
ไปทำพลังจิตยกอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อันนั้นคือเรียกว่าไม่ใช่พลังจิตที่ถูกต้องนะครับอย่างเช่นที่ทางที่ถูกต้องนะที่หลวงพ่อบอกว่าก็คือการทำสมาธิแล้วก็บอกว่าหลวงพ่อนั่นก็บอกอีกไว้ว่า พลังจิตหรือว่าพลังสมาธินี่จะสะสมได้ ก็ต้องทำสมาธิอย่างเดียว
ครับ
ทางอื่นทำไม่ได้เหมือนกับเรารับประทานอาหารเนี่ยเรากินข้าวเนี่ยเราก็ต้องกินทางปากอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ไปกินทางอื่นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
กินทางหูได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เข้าทางตาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เราก็ต้องกินทาง
ปากครับ
อ่าพูดให้สุภาพก็คือรับประทาน
ครับ
นะครับรับประทาน ทางปากทางเดียวเท่านั้นนะ เช่นเดียวกันเราอยากจะมีพลังจิตหรือเราอยากจะมีพลังของสมาธิเยอะๆนี่เราก็ต้องทำสมาธิ
ครับ
นะครับ สุดท้ายเนี่ย หลวงพ่อบอกว่าอย่าทำเยอะนะ ไม่ต้องทำเยอะก็ได้ ทำแค่วันหนึ่งเนี่ยแค่สิบห้านาทีก็พอ
ครับ
ทำแค่สิบห้านาทีไม่ได้ทำครั้งเดียวนะไม่ได้ทำครั้งเดียวท่านบอกไม่ให้ทำครั้งเดียวทำแค่ สามครั้งก็พอครั้งละห้านาทีก็คือเช้าห้านาทีกลางวันห้านาทีแล้วก็ตอนเย็นอีกห้านาทีวันหนึ่งเราก็จะได้
สิบห้านาที
สิบห้านาทีเลยเห็นไหม เราไม่ต้องไป นั่งนานก็ได้เนี่ยนี่แหละก็จะทำให้ใจของเรานี่มีพลัง
ครับ
หรืออานุภาพของจิตนั่นเองอานุภาพของใจนี่คือ พลังจิตหรือว่าพลังใจนั่นเอง เนาะ
ครับพระอาจารย์
มีอะไร
ครับ
อีกไหม
สุดท้ายนี้เจก็มีพุทธศาสนาสุภาษิตมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ว่าไว้ว่านะหิสาธุโกโท ความโกรธนั้นไม่ดีเลยครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพร